ครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านคอปพิทเหมอไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโช้ค Profender นะครับสเปคเดียวกับที่ใส่รถของผมนะฮะคันนี้ลูกค้าติดต่อมาหาเราในแฟนเพจนะครับคอปพิทเหมอไทยจันทบุรีนะครับวันนี้อยู่กับรถ TOYOTA REVO นะครับ ROCCO ตัวท็อปคันนี้นะฮะโช้คเดิมลูกค้านะฮะใช้แล้วไม่ประทับใจนะครับก็เลยเข้ามาหาเราปรึกษาในเรื่องของการเซตระบบช่วงล่าง ซึ่งคันนี้ลูกค้าเน้นการขับขี่ช่วงความเร็ว 104 105 เป็นหลักนะครับตอนแรกลูกค้าจะเอา Queen Series นะครับแต่ผมไม่แนะนำเนื่องจากว่าลูกค้าขับรถไวก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้เหมาะกับการขับขี่ของคุณลูกค้าที่เท้าหนักนะครับแล้วก็ขับไวความเร็วที่ใช้เป็นประจำ104 105นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโช้ครุ่นนี้ดียังไงนะครับในส่วนของคู่หน้าเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้าๆสดใสสวยงามนะครับตัวนี้เป็น OEM 2.0 ชื่อ 2.0 เนี่ยความหมายก็คือว่าสปริงเนี่ยครับจะกว้าง 2 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีโช้คเป็นแบบ upside down นะครับผมตัวกระบอกอยู่ข้างบน ตัวแกนอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือเราเอาน้ำหนักของโช้คเนี่ยไปฝากไว้ที่กับคัสซีเพราะฉะนั้นเนี่ยการดีดเด้งของสปริงเนี่ยจะน้อยนะครับ จะทำให้การควบคุมของโช้คดีกว่าโช้ครุ่นเดิมๆที่เอาแกนไว้ข้างบนกระบอกไว้ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เอาน้ำหนักไปฝากไว้ที่คัสซีนะครับโอเค ในส่วนของตัวนี้นะครับ สิ่งที่เขามีให้มาก็คือ Top Mounting นะครับ เป็น Top Mounting บนตรงรุ่นพอดีทำงานอิสระนะครับ จะดีกว่า Top Mounting เดิมนะฮะ อันนี้จะสามารถขยับใช้งานได้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถหมุน strut ปรับเกลียวนะครับ หมุน strut ปรับเกลียวเป็นความสูง standard ถึงยก 2 ได้เลยนะครับ และที่สำคัญตรงนี้มีกระบอก sub tank นะครับ เป็นแบบกระบอกฟิน sub tank ตรงนี้เนี่ยก็คือการที่มี sub tank เนี่ยจะทำให้มีน้ำมันที่อยู่ในกระบอกโช้คเยอะยิ่งขึ้น ก็จะทำให้โช้คของเราเนี่ยมีภาวะความเครียดน้อยกว่าโช้คที่ไม่มี sub tank นะฮะ โอเคนะครับผมในส่วนของโช้คหน้าเราไปกันแล้วนะครับ มาดูของโช้คหลัง โช้คหลังเนี่ยก็เป็นโช้ค Profender Monotube sub tank สายยาวนะครับ ไม่ใช่ piggyback sub tank สายยาวตัวนี้เราจะติดตั้งอยู่ที่ตรงแคสซีด้านหลัง เพื่อเวลานั้นลูกค้าจะเอามือไปหมุนได้ง่ายนะครับ โอเค ก็เป็นโช้คแบบ upside down เหมือนกันก็คือกระบอกอยู่ข้างบน แกนอยู่ข้างล่างนะครับ แกนตัวนี้จะเป็นแกน 16 มิล ข้างหลังแกน 16 มิล ข้างหน้าแกน 20 มิลนะครับ ผมชอบรุ่นนี้อยู่อย่างคือด้วยรุ่นที่มันเป็นรุ่นสายยาวเนี่ย คือเขาทำ sub tank มาแบบยาวมากอะ ทำ sub tank มายาวยาวกว่า piggyback แล้วก็ที่สำคัญที่ดีคือปริมาณน้ำมันครับเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยเมื่อปริมาณน้ำมันเยอะเนี่ยจุดเดือดของน้ำมันในกระบอกโช้คมันจะน้อยทำให้การขับขี่มัน smooth กว่านะครับโอเค ตอนนี้ผมก็รีวิวโช้คนะครับสำหรับใส่ TOYOTA REVO ROCCO คันนี้สวยงามให้กับเพื่อนๆนะฮะได้ดูกันแล้วเดี๋ยวผมจะให้ช่างติดตั้งนะครับคันนี้ลูกค้าเป็นความสูง standard นะครับเน้นความสูง standard สเต็ปนี้เนี่ยเป็นสเต็ปเดียวกับรถผมเลย Revo นะครับของผมเป็น Revo เหมือนกันรถส่วนตัวสเต็ปเดียวกันเลยคือหน้า OEM 2.0 ข้างหลังเป็น piggyback นะครับตัวนี้ความเร็ว 104 105 ชิวๆครับขับสบายๆนะครับลูกค้าเท้าหนักนะครับและที่สำคัญผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ 10 ระดับนะครับแต่ละระดับมีค่าความหนืดต่างกันนะฮะ 10% ดูนี่ฮะเรามีเม็ดมะยมอยู่นะครับตอนนี้อยู่เบอร์ 3 เราปรับเป็นเบอร์ 2 จะมีเสียงดังแก๊กเบอร์ 2 ก็จะนุ่มนะฮะเบอร์ 1 ก็นุ่มสุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราให้ช่างติดตั้งก่อนนะครับทรงรถจะสวยแค่ไหนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ